สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีคนติดตาม หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนในช่อง Ampreem นะคะ เฮ้ย ช่อง Ampreem คือช่องอะไร เมื่อก่อนคือช่องอะไร คือเมื่อก่อนเนี่ยมันคือช่องพีมี่พิมมี่นะคะทุกคน ซึ่งณตอนนี้เนี่ยพิมได้เปลี่ยนชื่อจากพีมี่พิมมี่เนี่ยเป็น Ampreem เรียบร้อยแล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะงงว่าแบบพีมี่พิมมี่อยู่ไหน แล้ว Ampreem มาได้ยังไง คือพิมเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพิมไม่ได้จะมาลงคลิปผิดช่องหรืออะไรนะคะ พิมตั้งใจจะมาลงคลิปในช่องพิมมี่พิมมี่หรือช่อง Ampreem นี่แหละ พิมอ่ะอาจจะมีเสียงนกหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามาพูดกันเปิดหน้าต่างเนาะ ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยพิมไม่ได้มีอะไรในคลิปนี้มากเลยนะคะ แต่ว่าหนึ่งเลยที่พิมจะมาพูดในวันนี้ก็คือต้องขอขอบคุณนะคะ คนที่ยังติดตามพิมมาจนถึงตอนนี้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าช่องเนี่ยจะไม่ได้ลงคลิปมาหลายปีแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณหรือบางคนอาจจะลืมช่องนี้ไปแล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้ได้นะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็คืออย่างที่จะมาบอกนะคะสำหรับใครที่ลืมไปแล้วหรือว่าไม่รู้นะคะ คือเมื่อ สามปีหรือสี่ปีที่แล้วเนี่ย พิมเนี่ยได้ทำการ ลงคลิปทำ channel พิมมี่พิมมี่นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะลงเกี่ยวกับของเล่นในวัยเด็กนะคะ นั่นก็คือสกุชชี่นะคะทุกคน หลายๆคนเนี่ยคงอาจจะรู้จักนะคะว่าสกุชชี่มันเป็นยังไง มันคืออะไรนะคะ เพราะว่าในช่วงตอนนั้นเนี่ยเด็กๆหลายๆคนเนี่ยฮิตเล่นของเล่นชนิดนี้มากๆ แล้วก็พิมพ์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่เล่นแล้วก็เอามาลงในช่องด้วยนะคะทุกคน นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของช่องพิมมี่พิมมี่ที่พิมพ์เปิด channel ขึ้นมาเพื่อลงนะคะ หลังจากนั้นไม่ได้ ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะคะ ก็มีคนติดตามเข้ามาเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน มันไม่ได้เป็นคนที่เยอะอะไรเลยนะคะ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรจะมีความสุขที่สุดเลยนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ พิมพ์ก็เลิกทำไป คือสิ่งที่เลิกทำเนี่ยมันมีหลายๆอย่างนะคะ รวมถึงเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องที่พิมพ์เนี่ยไม่มีเวลาทำคลิปเนื่องจากเรียนเรียนหนังสือ แล้วแบบไม่มีเวลาทำคลิปประมาณนั้นนะคะ ก็เลยเลิกทำไปนะคะ แล้วก็ได้ลบคลิปออกไปจาก channel นี้ทั้งหมดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน channel นี้อาจจะมีคลิปนี้คลิปเดียวที่พิมพ์กำลังพูดอยู่นะคะ ในการที่จะไปลงใน channel พิมมี่พิมมี่หรือว่า Ampreem ในตอนนี้นะคะ อืม แต่ประเด็นหลักเนี่ยพิมไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ ประเด็นหลักเนี่ยพิมพ์จะมา ขอขอบคุณคนที่ยังติดตามอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนที่ unsubscribe ไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ายังไงก็ยังมีคนที่ติดตามมากกว่าคน unsubscribe นะคะ ขอขอบคุณจริงๆนะคะ เรื่องที่พิมจะมาบอกเนี่ยก็คือว่าพิมเริ่มทำ channel ใหม่แล้วนะคะทุกคน คือพิมเนี่ยอยากจะเริ่มทำคลิป YouTube ใหม่นะคะ ก็เลยเปิด channel อีก channel หนึ่งขึ้นมานะคะ ซึ่งชื่อว่า channel พรีมนิชานะคะทุกคนนะตอนนี้เนี่ยก็เปิดได้ครบหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วนะคะ คนติดตามเนี่ยก็ยังไม่ได้อะไรมากมายเลยนะคะ ก็นั่นแหละก็เลยจะมาบอกแจ้งในคลิปนี้นะคะ แจ้งคนที่ยังติดตามในช่องของ Ampreem อยู่ หรือพิมมี่พิมมี่อยู่นะคะ แจ้งว่าพิมเนี่ยเปิด channel พรีมนิชาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ตัว ไอ ข้างบนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะกดเข้าไป กดติดตาม กดกระดิ่ง แชร์ไลค์ดูคลิปวิดีโอหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ กดได้ที่มุมบนที่เป็นตัว ไอ เลยนะคะ เดี๋ยวจะตั้งไว้ให้นะคะ แล้วก็ ฝากคนที่ยังติดตามอยู่ในช่องนี้ ถ้ามีเวลาว่างนะคะ ฝากกดเข้าไปดูก็ได้อะกดเข้าไปติดตาม กดกระดิ่งอะไรก็ได้นะคะ ก็ฝากด้วยละกันนะคะ แล้วก็สำหรับช่องนี้เนี่ยไม่ได้มีการลงใดๆเพิ่มเติมนะคะ ลงแค่คลิปนี้คลิปเดียว แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูติดตามพิมพ์ในช่วง ตอนช่วงที่โตขึ้นมานิดนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเนี้ยนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่องพรีมนิชาตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ ก็ตามนั้นเลยนะคะ นั่นแหละเนาะ แล้วก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนล่วงหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ เออ ถ้าใครพอมีเวลาว่างเนี่ย ฝากกดเข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ เข้าไปติดตามพรีมนิชาด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาแจ้งคนที่ยังติดตามในช่องนี้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดตัว ไอ นะคะ อย่าลืมกดเข้าไปติดตามช่องพรีมนิชากันเยอะๆนะคะ โอเคค่ะทุกคน ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าช่องพรีมนิชาเนี่ยจะทำแบบถาวรนะคะ ทุกคนไม่ได้จะมาทำแล้วก็ทิ้งนะคะทำแบบถาวรนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ขอให้ไปกดในช่องของพรีมนิชานะคะ เพราะว่าช่องนี้เนี่ยไม่ได้มีการทำคลิปอะไรอีกเลยนะคะ ก็ ไม่ต้องกดนั่นแหละ ใครอยากกดก็ไปกดไปดูได้ที่ช่องพรีมนิชานะคะ